ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะแช่สาหร่ายกรอบ สองร้อย กรัมค่ะ สาหร่ายกรอบเขาจะแบ่งเป็นถุงถุงละ หนึ่งร้อย กรัมนะคะ หลังจากนั้นเราจะนำน้ำร้อนนะคะ มาลวกกับสาหร่ายไว้นะคะ จนให้สาหร่ายเขามีการพองตัวขึ้นค่ะ เดี๋ยวเราจะแช่สาหร่ายทิ้งไว้นี่ก่อนนะคะ ไปเตรียมขั้นตอนต่อไปกันได้เลยค่ะ ส่วนไส้กรอกนะคะ เราจะใช้อยู่ที่ แปด อันค่ะ นำมาหั่นเฉียงนะคะ ความหนาความบางก็ตามใจชอบได้เลยค่ะ ส่วนไส้กรอกนะคะ จะใช้ยี่ห้ออะไรก็ได้ค่ะ ใช้ได้ทุกยี่ห้อเลยนะคะ เราก็ได้แช่สาหร่ายมาจนอิ่มตัวแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ พอแช่ออกมานะคะ สาหร่ายเขาก็จะอิ่มตัวประมาณนี้นะคะ นำไปล้างน้ำสะอาด สามถึงสี่ น้ำเลยค่ะ ขั้นตอนการยำนะคะ เราจะใช้พริกแห้งตำละเอียด ห้า เม็ดค่ะ พริกสดตำละเอียด ห้า เม็ดนะคะ ตามด้วยน้ำปลาร้า สาม ช้อนโต๊ะค่ะ เราจะใส่น้ำปลา หนึ่ง ช้อนโต๊ะนะคะ ตามด้วยผงนัว สอง ช้อนชาค่ะ แล้วก็ใส่น้ำตาลปี๊บตามลงไป สอง ช้อนโต๊ะนะคะ บี้น้ำตาลปี๊บให้ละลายดีเลยค่ะ ถ้าสมมติว่าเราใส่น้ำปลาร้าไม่พอนะคะ ก็สามารถเพิ่มน้ำปลาร้าได้เลยนะคะ ขั้นตอนนี้ครัวอร่อยจังชอบเปรี้ยวนะคะ จะใส่น้ำมะนาวตามลงไปหนึ่งลูกค่ะ ส่วนรสชาตินะคะ ก็สามารถปรุงตามใจชอบได้เลยนะคะ พอเราชิมรสชาติเสร็จแล้วนะคะ ขั้นตอนนี้ให้นำสาหร่ายที่เราล้างน้ำสะอาดไว้นะคะ ลงไปเลยค่ะ ตามด้วยไส้กรอกที่เราลวกไว้นะคะ แล้วก็คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันเลยค่ะ ใครกินรสชาติแบบไหนนะคะ ก็สามารถเพิ่มเติมเครื่องปรุงได้เลยนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายค่ะ ให้ใส่ผักชีฝรั่งหั่นนะคะ แล้วก็คลุกให้เข้ากันค่ะ สีสันหน้าตาก็น่ากินมากๆเลยนะคะ ยำสาหร่ายกรอบน้ำปลาร้าค่ะ เสร็จแล้วก็ตักพร้อมเสิร์ฟรับประทานได้เลยนะคะ ยำสาหร่ายกรอบน้ำปลาร้าค่ะ เมนูนี้นะคะเป็นเมนูทานเล่นค่ะ ทุกคนสามารถซื้ออาหารทะเลมายำใส่กับสาหร่ายกรอบได้เลยนะคะ ขั้นตอนนี้นะคะ เราจะโรยด้วยถั่วลิสงคั่วหอมค่ะ แค่นี้เราก็ได้ยำสาหร่ายกรอบแล้วนะคะ รับรองสูตรนี้อร่อยตรงเป๊ะแน่นอนค่ะ ยำสาหร่ายกรอบสูตรครัวอร่อยจังนะคะ ใครที่ดูอยู่นะคะ ก็สามารถนำสูตรนี้ไปทำทานที่บ้านได้เลยนะคะ หรือจะนำสูตรนี้ไปสร้างอาชีพได้เลยค่ะ ส่วนสาหร่ายกรอบนะคะ ก็หาสั่งซื้อตามออนไลน์ได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ครัวอร่อยจังก็ต้องขอตัวลาก่อนนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ